กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับอาจารย์เนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าได้ยินข่าวจาก แอดมินของเฮาว่าอาจารย์เนี่ยโทรมาบอกครับโทรมาบอกว่าฝันดีว่าซั่นแต่ว่าฝันคล้ายๆว่า ฝันแบบเก่าๆเดิมๆครับท่านผู้ชม ฝันแบบเก่าๆเดิมๆเนาะฝันว่าได้จับปลา อาจารย์เนี่ยว่าจังได๋ก็บ่พลาดครับงวดนี้เข้าแน่นอนถือคักๆอาจารย์เนี่ยว่า เพราะว่าฝันว่าได้จับปลานี่จังได๋ก็ถือว่าได้อยู่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก่อนเฮาจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปกับแอดมินของเฮาทางฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ไปติดตามตัวเลข สูตรหวยคำนวณของอาจารย์เนี่ย มันเป็นสูตรหวยคำนวณเป็นความฝันส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยเด้อครับชอบก็จัดขัดให้เบิ่งเพื่อคนสนุกสนาน บ่ให้ล่ามาเด้อครับไปครับไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ อยู่ดีสำบายปะจ้า
ครับอยู่ดีสบายครับ
สำบายดี
สบายดี
สำบายดีค่ะ อาจารย์ก็โทรหาตะวันล่ะค่ะ ว่า ฝันอีกแล้ว อาจารย์ ฝันจังไดอาจารย์คือฝันคักฝันแน่แท้
มันได้แต่ป่าอย่างเดียวว่ะงวดนี้มันสิมีแปดแท้ละ
เปียดมาแท้ๆติอาจารย์
เพราะว่ามาแท้ๆแปด ครับ
ฝันว่าจังใดคืนที่ว่าทุกอันที่ว่าสาวนา เอามาถ่ายคลิปนั่นคืนนั้นที่ฝันต่ออีกอะ
ฝันเราได้เอาปลาได้ปลาอีก ได้ปลาคอคือเก่าแหละ
ไปจับปลาอีกเด้
จับไงเราได้ขึ้นมาอีกว่าย่าเดี๋ยวมันคือเลขมันสิ838มันจะขึ้นบนบ่ได้ขึ้นไว้
ในใจอาจารย์นี่มักตัวใดค่ะ
พอเพิ่นมักเลขวันจันทร์นี่มักลักหนึ่งแต่ผมว่าเลข38มันอาจจะขึ้นบนสินะ
อ๋อแต่ว่าอาจารย์ว่าปกติเลขออกวันจันทร์มันสิมีหลักหนึ่งแม่นบ่อาจารย์
ลักหนึ่งเลยนะ
หนึ่งสิมาอาจารย์ว่า แต่ว่าความฝันอาจารย์เป็นหยังคือฝันฮอด3มื้อ4มื้อ5มื้อติดต่อกันเนาะอาจารย์
พอหนึ่งถ้าสิมาล่างนะผมคือวางซั่นนะ
เตี้ย อันถ้าอาจารย์ฝันใจจับปางสิอาจารย์สิตีเป็นเลขคือว่าสิว่าสูตรหวยเจ้าของ
จุดหัวเจ้าของนี่ล่ะบ่เอาไปเลขเลย ครับ
บ่เอาเป็นเลขแต่ว่าคิดว่าเป็นสูตรหวย
แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ FC คนที่ติดนั่นเอา
แต่ว่าก็จับปลาคือเก่าจับปลาได้จักโตคือว่าได้หลาย
คิดว่าให้ฟัง ก็ได้3-4ตัวเอาละปลาคอน่ะ
โอ้จับได้ปลาคอ3-4ตัวคือเก่าได้3ตัวคือเก่า กะ
ผมก็เลยคิดว่าเลขมันสิ ถ้าเราลักแปดมันอาจจะขึ้นบนมันแตะกอนมันลงล่างมาหลายงวดแล้วเนาะ แต่สิแปดยังว่าเราไปว่าไงว่า883ว่า83แล้วความหมาย8338นั่นแหละ
เอาอาจารย์มัก3883เอ้ามันก็ตรงกับเลขสูตรอาจารย์แม่นบ่
ก็นั่นละผมก็ว่ากันเลยผมคิดไปนั่นเลย
อันความฝันของอาจารย์อันดับแรกเนาะคือเลขอาจารย์ฝันว่าเขาอัน
แต่มาลักปืนเลย
มาลักปืน
ปืน38กับ M16 จังละ
ปืน38กับM16แม่นบ่จ้ะอาจารย์ ขึ้นที่สอง
ฝันว่าได้ปลานี่ล่ะปลาบักลงนั่นเลยขนาดมัน จับมันขึ้นมาเอาไว้ทั้งของมันบือลงน้ำอีกมันก็ยัง น้ำไปอุ้มมันขึ้นมาอีกทีนะผมความหมายของผมว่าผมมั่นใจเลย
นำไปอุ้มปลาขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกเลย
ปลานี่คือสิโตใหญ่แท้อาจารย์
ตัวใหญ่เลยจะอุ้ม ขึ้นมาตัวใหญ่เลยปลาตัวนั้นใหญ่ที่สุดยัง
แต่ว่าอุ้มได้แม่นบ่จ้ะ
อุ้มได้แล้วเอาขึ้นมาไว้ได้คือเก่านะใจว่าเลขมันต้อง
เข้าแล้ว แต่บ่นั้นก็ 38เอ้า
เข้า ครับ
อาจารย์ก็ยังมัก38อยู่เด้อค่ะเด้ออาจารย์เพิ่นก็บ่ไปไสเนาะค่ะเนาะก็สิให้เบิ่งสูตรอาจารย์อาจารย์ยังมีเลขสูตรของอาจารย์มาให้เบิ่งอีกแน่กะผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็นคลิปเนาะค่ะเนาะสาบนาเสเบิ่งเลขสูตรอาจารย์เนี่ยในวันที่1
โอเค นี่แหละ เด็กนักดึงก็มีพร้อมอย่างดี
นั่นเห็นบ่ อันในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564เด้อค่ะเด่นกับ3กับ1เด้อค่ะเด้อจับคู่ให้กับ15 16 17 38 39 30เอ้า38มันไม่ได้เลขสูตรอาจารย์ตัวเนี่ย
ครับมันมีอยู่
มิน่าล่ะอาจารย์ฝันว่าถ้าจับอันปลาแม่จ้าอาจารย์ก็เลยมั่นใจ38สมพอมั่นใจคักมั่นใจแน่แล้วก็สำหรับเลข3ตัวกับ817 839เนาะจ้าเนาะอาจารย์เนาะสำหรับเบอร์โทรอาจารย์ก็นี่เด้อจ้าเด้อ0981467332เลขบัญชีกับค่าน้ำชากาแฟเนาะค่ะค่าปลายปากกาเด้อค่ะบัญชีกรุงไทยนี่แหละค่ะกะ คือว่าแล้วเนาะค่ะเนาะอาจารย์มันก็บ่ได้มีรายได้อีหยังสูตรหวยเนาะค่ะเนาะก็ให้แฟนช่อง FC นำไปลงทุน
ครับ
ถ้าผู้ใดโชคมันก็คือว่าล่ะค่ะค่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆน้ำชากาแฟเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขอาจารย์เนี่ย มั่นใจอาจารย์มั่นใจตัวใดที่สุดเอาให้ถามซะ
ว่าเพิ่นมันว่าเพิ่นหนึ่งมักหนึ่งหาแล้วแต่ว่าบนก็มั่นใจอยู่38เท่านั้น
อาจารย์มัก15กับ38เพราะว่าอาจารย์ว่าทุกครั้งที่เลขออกวันจันทร์อาจารย์ว่าเลขหนึ่งมันสิมาแม่นบ่จ้า
ครับครับผม
อ๋อ อาจารย์มัก38กับ15เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักสมมุติว่าบ่มักที่ว่าอาจารย์มักกะแล้วแต่เนาะค่ะแต่ว่าอยากให้ซื้อบ่ทุกตัวแล้วค่ะ
ครับ
15 16 17 38 39 30เนาะค่ะเนาะก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออาจารย์เพิ่นก็ฝันติดต่อกัน 3-4 มื้อเพิ่นก็ได้ฝันว่าแต่จับปลาจับปลาพี่น้องเอ้ย ก็ว่าโชคหมานล่ะค่ะก็พี่น้องแฟนช่อง FC ลางคนเพิ่นก็ทันได้เห็นสูตรหวยอาจารย์เนาะค่ะเนาะลางคนก็ว่าบ่เห็นแม่อาจารย์ก็ได้ลงคลิปไปตั้งแต่ต่องวดเนาะ ก็ในงวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจเพราะว่าฝันมีแต่แนวใดกับใดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ก็ได้จับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆอาจารย์ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขลาวอาจารย์ก็โทรมาหาอาจารย์โลดค่ะอาจารย์เพิ่นปล่อยเลขลาวอยู่แต่ว่าก็ให้โทรมาหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อตามเบอร์โทรเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
มีวัน 29เดียวเลย05605ตรงๆบ่ต้องกลับ
ตรงๆไปเลยแม่นบ่อ๋อ อาจารย์ก็ทายไปจังซี่ติแล้วก็ส่งไปให้เขาติอาจารย์
ส่งส่วนตัว
ก็ส่งไปจังซี่ล่ะส่วนตัว
อันนี้ว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งส่งส่วนตัวอันนี้เลขส่วนตัวส่ง
อันนี้ก็วันที่1เลขออกแม่นบ่นี่
เรียกลาออกคือกัน
โอ้
ทุกวันจันทร์ไง
ทุกวันจันทร์ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออาจารย์ก็ ปล่อยเลขลาวอยู่ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาตามเบอร์โทรอาจารย์ก็คือ 0981467332 เนาะค่ะเพราะว่าถ้าแม่นไปทางเมียงนอกนี่สาวบ้านนาบ่ถนัด <laughs> บ่ถนัดปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันจังใดดอกมันบ่เคยนะรัฐบาลเฮาซะเนาะ
ผู้คนมาคนก็โทรมาเอาคือเก่าเนี่ย
โทรมาเอาโทรมาทุกมื้อเลยติอาจารย์
ทุกมื้อ
สายบ่ว่างเด้
ว่าว่างว่าแต่เลขลาออก
ว่าแต่เลขลาวออกอาจารย์นี่บ่ว่าง
3 มื้อ จันทร์พุธศุกร์ เขาคือคนก็โทรมาเอาอย่าง
สำหรับผู้ใดอยากข้ามประเทศไป แต่ว่าการคิดสูตรหวยนี่ยากเนาะอาจารย์
ครับ
ปวดหัวบ่จ้า
ก็ มันบางคนก็ตั้งห้าน้อยหมู่บ้าน ว่าสิไปเฮ็ดดอกโทรมาคำเฮ็ดให้แหน่อยากซื้อกันว่า เฮ็ดมันสามห้าน้อยมันสามอย่างพุ่นเนาะ
แม่
มันก็ถือ สองอย่างว่าถือ42กับ30อีกบ่ต้องกลับอีก
แม่ ได้ย่างคัก
<laughs> ซุ่มเขาก็โอ้คนมักเล่นอยู่จังได๋
อาจารย์เนี่ยบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ <laughs> อาจารย์บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อค่ะเอาทุกอย่างค่ะผุนข้ามประเทศค่ะแต่ว่าก็ใส่สมองเนาะอาจารย์เนาะมันปวดหัวค่ะอาจารย์ก็เว้าสู่ฟังอยู่ปวดหัวแล้วก็บ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับตัวสาบานนะนี่เอาแต่รัฐบาลเนาะค่ะเนาะก็ สลากกินแบ่งเฮานี่แหละค่ะรัฐบาลลอตเตอรี่เฮานี่ล่ะ ย้ำคือเก่าอาจารย์เนี่ยมัก
ครับคือเก่าครับผมบ่เปลี่ยนดอกเลย
บ่เปลี่ยนดอกเนาะ
เขาก็โทรมาว่าเปลี่ยนบ่อาจารย์กันเปลี่ยนก็ ส่งมาให้ใหม่เด้อซั่นบ่ตัวเก่านี่ล่ะ
เลขสูตรอาจารย์บ่เคยเปลี่ยนเข้ากับเข้าบ่เข้ากับบ่เข้าก็คือแนวทางเป็นแค่แนวทางเด้อแฟนช่อง
บ่เปลี่ยน ครับครับ
FC ผู้ใดมักอาจารย์เนี่ยก็คือว่าล่ะค่ะแนวทางเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝาก ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็คิดถึงอาจารย์เพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์มันก็ใส่หัวกันก็ยอมรับอยู่ค่ะมีคนสอนสูตรหลายคนอยู่สาบันนะก็บ่รับเลยค่ะหัวบ่ดีในเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าคันให้ตัวเลขครูนี่เอาอยู่ แต่ว่าสาวบรรณามั่นใจว่ามันสิออก38อีกบ่
8หรือ83นี่แหละ
ที่
เรื่องนี้ผมมัก
8 สิขึ้นบนว่าซั่นอาจารย์เนี่ยว่า8 สิขึ้นบนแม่นบ่อาจารย์
ผมมัก ผมมักคือกันเด้อเลยเพราะมันฝันบ่เลิกบ่แล้วจักเทื่อเลย
ฝันแต่ห้องเก่าหีดเก่า
แต่ของเก่านี่แหละก็จะว่า
อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าก็คือ เพิ่นก็มั่นใจ3883เนี่ยค่ะแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิเรียนทีรีไปถึงๆเพิ่นว่า กะพิจารณาเบิ่งถ้าผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเนาะอาจารย์เพิ่นก็บ่เว้าหลายคือสาบานนะดอกค่ะสาบานนะญาติเว้าเบิดมาตามแนวความฝัน อาจารย์ก็ฝัน ช่วงที่สาบานนะ มาเฮ็ดคลิปเทื่อแรกกับความฝันก็ยังฝันของเก่าคือเก่าก็ได้โทรมาบอกเพราะว่ามื้ออื่นเลขสิออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ก็ให้ทุกคนส่ง
เยี่ยมตัวเก่าเนี่ยเราบ่เปลี่ยนดอกผิดผิดถือก็ถือบ่ได้ว่ากัน
เนาะถ้ามั่นใจอาจารย์เนี่ยก็ใส่เลขอาจารย์เนี่ยเด้อค่ะเด้อก็สำหรับผู้ทุนน้อยก็สงสารเพิ่นเนาะอาจารย์
ครับครับ
ถ้าบอกว่าถืกอาจารย์มันก็สงสารแฟนช่อง FC มันก็คิดหลายอยู่เด้ค่ะ อาจารย์มันคิดหลายจนปวดหัวมันว่าโอ้เอาจั่งใดดีเนาะมันว่าสิไปต่อคือพ่อสำนีสาวบานางเลยว่าไปต่อตัวจะสยอมแพ้สันดอก ก็เฮาอันผู้อันออกเลขพุ่นกองสลากพุ่นเนาะ เนาะอาจารย์เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามที่สูตรหวยมันเป็นไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขให้แฟนช่อง FC กับความฝันก็ให้พุ่นละเนาะอาจารย์นี่ถือ3ตัวตรงๆพุ่นละ
ครับ
38ว่าติเอาสาธุสาธุขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีจ้า